สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งควายเด้อจ้า เจ้าของควายเพิ่นบอกว่ามันเป็นควาย ควายอิหยังก่อจ้า ควายปรักจ้า ประมาณนะคะ ควายอยู่หั่น ประมาณห้าโตบ่จ้า มันมีลูกไปจ้านี่ มีลูกไป ห้าโต อันนั้นแม่นบ่ค่ะ สองโตนะ อ๋อ บ่แม่นเจ็ดโตพุ้นบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด บ่ป้า ควายปรักแม่นบ่ เอา มันนั่น มันตกลูกเทื่อละจักโตป้า อ๋อ จ้ะ เดี๋ยวเพิ่นไปเบิ่งควายกันเด้อค่ะ เดี๋ยวหนูสิถ่ายรูปควายให้เบิ่ง มันมีลูกจักโตป้า โอ้ ปีละโต จ้ะ จ้ะ ค่ะ นี่แหละควายเพิ่น มันบ่ค่อยนี่ดอกค่ะ มันเชื่องอยู่ แต่ว่าเราก็ต้องระวัง เพราะว่าเราอันนี้ นี่ค่ะ น่าฮักบ่คะ เนี่ยค่ะ ควายปรัก เพิ่นบอกว่าควายปรัก เพิ่นเลี้ยง พามาเบิ่งควายค่ะ มันก็สิมีนกเจ้านะคะ เวลามาหาอาหารอยู่นำใกล้ๆ กับควายอะค่ะ เห็นบ่คะ นกเจ้าขาวๆ นะคะ นี่ค่ะ พามาเบิ่งควายปรัก ขนาดพอดีค่ะ บ่เคยเห็น ผู้ใดบ่เคยเห็นก็ติดต่อได้เด้อค่ะ กับป้าเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นไปเบิ่งควายกัน ควายเพิ่นหนีออกจากทางไหมคะ พุ้น พุ้น เพิ่นนำไป ค่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ มาเบิ่งควาย ควายปรักมันกินหญ้าเด้อค่ะ ซึ่งหาได้ยากแล้ว อยู่ในภาคเฮาหรือว่าประเทศเฮาเนี่ยค่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ พามาเบิ่งควายปรัก ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปเบิ่งอีหยัง ค่ะ เป็นกำลังใจให้ช่องตุ๋มค่ะ channel แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งควายนะคะ ป้าเพิ่นบอกว่าควายปรักว่าซั่น มันมีลูกแล้วค่ะ หลายโตแล้ว สงสัยสิได้กำไรหลายอยู่ปีนี้ มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ